ก็แปลงแปลงนี้เป็นของเกษตรกรนะคะ ที่เขาใช้ยูนิไลฟ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่นกเขาใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ช่วงนั้นฝนตกหนักมาก ใช้ยาแบบว่ารอให้ฝนหยุด คือผสมยาแล้วก็คนไว้ตลอดทั้งวันเพื่อที่แบบรอช่วงไหนที่มันมีช่วงที่ให้เขาสามารถใช้ได้เขาก็คือออกไปฉีดเลย ซึ่งยาเราจัดยาให้เยอะมากพี่นก ทุกตัวที่ของผลิตภัณฑ์ของเรามีที่จะใช้ตรงนั้นก็คือสามารถใช้ทุกตัวเลยทุกตัวเลย แต่มันไม่ได้ไม่ตรงโรคไม่ตรงจุดสำหรับจุดนั้นอะแล้วฝนหนักขนาดนั้นด้วยอะค่ะ มันขาดหลายสิ่งหลายอย่างไปมากอากาศไม่เอื้อ
น้องเอฟทำไงคะแก้ไขเขายังไงคะ
ก็แจ้งมาที่บริษัทเนี่ยแหละค่ะว่าพอดีตอนนี้คือมันยาที่เรามีตอนนี้ค่ะ
อืม
เรารักษาไปแล้วด้วยด้วยอากาศมันไม่ได้ให้จริงๆ แล้วก็ยาที่เรามีเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแบบทำงานได้เต็มประสิทธิภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลองปรึกษาทางบริษัทดู ซึ่งบริษัทก็มีการส่งตัวผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งซึ่งก็ทดลองมาแล้วก็ลองให้เรามาใช้ก็คือตัวไดเมโทมอฟบวกไมโครเซปใช้ครั้งแรกพี่นกคือแบบลูกค้าจากจากไอ้แปลงนั้นนะ แปลงที่คือเขาใช้กับเราร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเขาก็ใช้ยาตัวไหนไม่หายเลย เขาใช้อันเนี้ยฉีดครั้งแรกคือแห้งเลยนะ แห้งเลย คือเขาก็แบบฉีดแล้วเขาก็มาบอกเราเลยอะค่ะว่ามันแห้ง มันแห้งแล้วมันดีมาก
กี่วันคะกี่วันที่เราเห็น
สามวันค่ะเขามาบอกแล้วว่าสามวันใช่ค่ะ
สามวันกลับมาบอกแล้วว่ามันแห้งเลย
ว่ามันแห้งมันแห้ง มันดีตรงที่เกษตรกรเราไม่ได้แบบหนีไปใช้อย่างอื่นด้วยนะคะ ก็รอที่จะใช้ว่าเราจะแก้ไขปัญหาให้เขายังไง
อืม อืม
เขาก็มาหาเราอยู่ตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายบริษัทก็ช่วยแก้ไขให้
อืม
แก้ไขพอจุดนี้ได้เขาก็มาบอกเราเขาก็ยังยังแบบยังรู้สึกศรัทธาในตัวของบริษัทอยู่ผลิตภัณฑ์เราต้องช่วยเขาได้อะไรประมาณนี้ค่ะเขาก็ยังยังเชื่อเราอยู่
อืม อืมเป็นไงบ้างคะตอนนั้นความรู้สึก
ดีใจสิคะ เพราะว่าเรานอนไม่หลับพอๆกับเขาเนี่ยแหละค่ะ
<chuckles>
เขานอนไม่หลับเพราะว่าเขาเขาผลผลิตเขาเสียหาย
อืม
แต่เรานอนไม่หลับว่าเราจะช่วยแก้เขายังไงอ่า
อืม
เราจะแก้ยังไงให้เขาเขาสามารถอยู่ได้ เพราะเขาเป็นเกษตรกรเราก็เคยเป็นเกษตรกรเราก็รู้สึกว่าทำมาทั้งปีอ่ะเนี่ยมันคือเงินของเราทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอืม
พอมันเสียหายมันหายไปเราก็รู้สึกไม่ดีใช่ไหมคะ เราก็เข้าใจเขาว่าเขาก็
อืม อืม
ต้องเจอจุดนั้นเหมือนกันกับที่เราเจอ
อืมทีนี้โรคมันยังไม่หยุดแค่นั้นเพราะว่าฝนมันก็ยังตกอยู่
ใช่ค่ะ ยังตกหนักอยู่เหมือนเดิม
น้องน้องเอฟทำไงต่อ
ก็ตอนนี้ก็คือมีบริษัทก็ส่งตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาให้ เขาบอกว่าจะต้องใช้สลับกันกับตัวไดเมโทมอฟอะค่ะ ก็จะมีมีตัวใหม่ที่เป็นตัวบวกมาเพิ่มก็คือคอโรทานิโอ
อืม
ก็คือได้ตัวนี้มา ตัวนี้ก็คือเอามาฉีดอีก ก็คือใช้แปลงนี้ก็คือแห้งสนิทเลยค่ะ ตอนนี้คือมีผลเขาก็ไม่ไม่ได้มีการลุกลามเพิ่ม
อืม
เริ่มแรกก็คือเริ่มจากการไม่ลุกลามเพิ่มนะคะ แล้วก็ไอ้ส่วนที่เสียไปอันนี้เราแก้ไขไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่ามันเสียไปแล้วใช่ไหมคะ ก็
อืม
ก็ปล่อยเขาไปไม่เป็นไร แต่ว่ามันหยุดมันหยุดไว้แค่นั้น คือมันไม่ได้มีการลุกลามเพิ่มเติม
อืมอืม
แล้วก็ ผลผลิตที่เหลืออยู่ที่ที่ตอนหลังก็คือรอดหมดเลย ก็คือไม่ไม่มีปัญหาในส่วนนั้น
อืมเพราะตัดผลผลิตแล้วนะน้องเอฟป้องกันยังไงนะเป็นไฮไลท์เลย
ล้างล้างต้นค่ะ
อ่า
ล้างต้นเรามีการฉีดล้างต้นเพราะว่าในในช่วงเวลานั้นอะช่วงนั้นมันคือช่วงที่มันกำลังหนักแล้วมีเชื้อราอยู่ใช่ไหมคะทุกครั้งที่มีการสัมผัสเชื้อรามันจะมีการกระจายสำหรับในมุมของเอที่เอเห็นมานะคะคือเขาอะเหมือนกับสวนล้งต่างๆเขาเข้ามาตัดทุเรียนใช่ไหมคะมันก็จะมีเชื้อราต้นอะสมมติต้นนี้ไม่เป็นอีกต้นนึงเป็นเขาไปเหยียบต้นนี้มาพอไปเหยียบอีกต้นต้นนู้นมันก็จะมีเชื้อราติดอยู่ที่ต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะยังไม่ทันได้เข้าเนื้อแต่ว่าถ้าเรามีการล้างต้นเชื้อราพวกนั้นก็จะหายไปก็เลยมีการแนะนำให้สมาชิกใช้ตัวซับลาของเราใช่ไหมคะแล้วก็บวกไมโครบูคอปแล้วก็มีซีวิลแล้วก็คาร์บกรีนนะคะอันนี้คือชุดล้างต้นปกติที่เคยให้ฉีดแต่ปีเนี้ยด้วยความที่มันผ่านศึกมาค่อนข้างหนักแล้วก็ไดเมโทมอฟเป็นยาที่ดีก็เลยใช้ไดเมโทมอฟค่ะสลับเอาซับลาออกตัวอื่นยังใช้คงเดิมค่ะก็คือได้ผลดีมากคือชะงักเลยที่มันเคยเป็นอยู่แล้วมันก็ดีมากๆ
อืม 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 อื ม อีกอย่างหนึ่งอะสิ่งที่น้องเอฟทำทำให้ต้นทุนลดลงด้วยนะ
ต้นทุนลดลงค่ะเพราะว่าพอมีการล้างต้นเชื้อราหายใช่ไหมคะเขาก็ลดต้นทุนในการที่คือเราไม่จำเป็นต้องใช้เยอะมากเหมือนแต่ก่อนแล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะมันหายไปแล้ว
อืม